สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับชาว MGN นะครับผมนนท์ MGN ครับซึ่งวันนี้นะครับนนท์ไม่ได้มาคนเดียวครับมากับอีก3ท่านครับเพื่อนๆนะครับหลายๆคนนะครับคงได้ติดตามนะครับรายการนะครับเทพลีลานะครับเกมคำต้องห้ามครับซึ่งวันนี้นะพวกเรานะครับ3-4 คนนะครับชาว MGN นะครับอยากมาเล่นเกมนี้กันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาร่วมเล่นเกมนี้กันมีใครบ้างครับแนะนำตัวจากฝั่งขวามือของผมคนแรกเลยครับ
อยากเล่น
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เซลล์น้องค่ะ
สวัสดีครับพีคครับ
ครับแล้วก็ฝั่งซ้ายครับ
สวัสดีครับมาร์คครับผม
กติกาคำต้องห้าม ห้ามพูดคำบนหัวของตัวเอง 2. ถ้าทำให้คนอื่นพูดคำบนหัวของตัวเองได้จะได้เพิ่มมา1คะแนนถ้าอยู่จนครบเวลาจะได้เพิ่มอีก1คะแนนและถ้าทายคำบนหัวของตัวเองถูกต้องจะได้เพิ่มขึ้น1คะแนน วันนี้นะพวกเรา4คนนะครับจะมาร่วมเล่นเกมคำต้องห้ามกันครับ เพราะฉะนั้นครับกรรมการครับเริ่มยกแรกกันเลยดีกว่าครับ ไปดูดิขอดูก่อน
หรอ
โอเค
ชอบกินอะไร
ใครเริ่มอ่ะพี่พีทเริ่มแล้ว
ชอบกินอะไร
ครับ
ชอบกินอะไรหรอ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอก๋วยเตี๋ยวมีอะไรบ้าง
ค่ะใช่ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวนี่ที่ต้องมีเลยคือเนื้อเปื่อยครับ
อ๋อแล้วถ้าเป็นหมูกระทะชอบไหม
หมูกระทะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับพี่
จริงเหรอ
ใช่ชอบเป็นชาบูมากกว่าครับ
อ๋อชาบูตีน้อยอะเนาะ
ครับผม
คนไปกินตีน้อยเนี่ยชอบกินอะไรที่ตีน้อย
เออ
หมี่หยก
มีหยกเลย
ใช่
แล้วอะไรอีก
โอ้ย มีไหม
หยกหมี่
ไอหยกหมี่ <laughs> แล้วหมี่นี่ลวกไหมลวกไหมกินหมี่
ยกหมี่อะไรวะมียกหมี่ด้วย
กินหมี่นี่ลวกไหม
ไม่ลวกใครใครเขาลวกหมี่หยกไม่ลวกนะครับทุกคน
ไม่ลวก
ลวกค่ะ
ไม่ลวก
อ่า
ลวกค่ะลวกค่ะแข็งแข็งแข็ง
แล้วถ้าแบบ ไปแล้วถ้าสมมติแบบ ไม่อยากกินหมี่หยกก็กินอย่างอื่นได้ไหมกินอย่างอื่นได้ไหม
พี่น้องครับช่วยคุยกับพี่โรนให้หน่อยครับพี่
เอ๊ะเมื่อวัน
เออ
ยังไงดีวะ เมื่อวานวันอะไรอ่ะ
เมื่อวาน
เมื่อวานถามใครพี่ต้องถามว่าพี่
เออ
เมื่อวาน
ถามใครเมื่อ
เมื่อวานวันอะไรอ่ะนนท์
วานวัน
อังคาร
อังคารครับ
โอเค
เรียบร้อย
เก่งค่ะเก่ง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 มาก
อันนี้พี่น้อยได้หนึ่งแล้วโอเคพี่น้อยได้
วันอังคาร เนาะ
พี่น้อง
หนึ่งแล้วครับ
คะ
ปกติอะทำไมตัวพวกตอนนี้พวกผมชวนไปตีแบดทำไมถึงไม่ไปตีด้วยอะครับทำไมรีบกลับบ้าน
คิดเยอะแม่
คิดเยอะแล้วครับคิดเยอะแล้ว
ตอบเลย
เราคิดเยอะค่ะเอาบ้านอยู่ไกลค่ะแต่ด้วย
ฮะ อ๋อ
อ๋อ
ใจรักขายที่นี่ค่ะ
อ๋
อ๋
ก็เลยมา
อ
อ
ขายค่ะจริงๆบ้านอยู่สมุทรปราการค่ะ
จริงๆเป็นห่วงห่วงอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
จบไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้ว
เออ
เป็นห่วงอะไรไหมแม่ฮะ
ห่วงค่ะห่วงค่ะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ก็พูดคำว่าห่วงไปแล้วอ่ะ
พี่พีท
ก็คิดว่าไม่ใช่อ่ะ อันนี้โกงนะคะ
อะไรอ่ะโอ้ยคำนู้นมันยากอ่ะ
พี่พีทพี่พีทได้อีกหนึ่งพี่พีทได้อีกหนึ่งอ่าอ่า
ผมยากกว่าอีก แต่ของผมว่าเริ่มมีข้อมูลแล้วนะ
จริง
อ่า
ผมเริ่มมีข้อมูลแล้ว
เหรอ
อ่าอ่า
กินหมูกระทะกับอะไร กลับมากินหมูกระทะกัน
ตะเกียบ
อ่ะกลับมากินหมูกระทะกันกินหมูกระทะกับอะไร
อ่า
ตะเกียบเลยพี่
ไม่ใช่กินตีน้อย
อ๋อหมูกระทะเหรอพี่
ใช่ใช่ตีน้อยเวลากินหมู
กินตีน้อยต้องใส่อะไรอ่ะ
กินเนื้อไหม
มันถึงจะแซ่บ
ไม่เราถามไม่ได้เราถามไม่ได้
กินได้พี่ไม่แพ้ไม่แพ้อะไรเลยถ้าเป็นอาหารชนะทุกอย่าง
จริงเหรอ แล้วมุดกินเนื้อเสร็จแล้วไปจิ้มอะไรต่อ
กินเนื้อเสร็จปกติผมจะกินแบบว่าเปล่าๆ
หรอไม่ได้สิถ้าเลือกให้จิ้มมันต้องจิ้มอะไรอ่ะ
ใช่ไม่ เออซีฟู้ดครับ ซีฟู้ด
และอะไรอีก
หมดเวลาหมดเวลาอ่ะ
หรอโอ้เรายังไม่รู้เลยอะคำบนหัวอะ
ยังไม่ได้ถามเขาว่ายังไม่ได้ถามเลย
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยโดนอันเนี้ยหนักอันเนี้ยอ่ะทายคำบนหัวถ้าทายถูกได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนน
โอ้ ยังไม่รู้เรื่องเลยไม่มีใครถามเลยอ่ะ
อ่ะเกี่ยวกับของเกี่ยวกับของกิน
โถจริงๆอ่ะฉันน่ะ ไม่เนี่ย
เกี่ยวกับของกินแล้วนะ
ตกรอบไปแล้ว
ทายถูกแล้วอ่ะไม่น่าตกรอบนะน่าจะหยวนได้
ของผมอะสุกี้เหรอ
อ่ะ ไม่ใช่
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 ไม่ได้คะแนนเลยไม่ได้คะแนนเลย
อ่ะ
ไม่มีใครถามกุ้งอ่ะฉันตอบว่ากุ้งใช่ไหมกุ้ง
คำว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อันเนี้ยได้คะแนนได้
ของกิน
หรอ
คะแนนเอ้ยอันนี้หนึ่งคะแนนเพราะว่าอยู่จนรอดอยู่จนรอด
ไหนอ่ะ
อ่าอ่า
รักอ๋อ
ก็บอกอยู่นี่ไง มาเริ่มรอบใหม่นะคะ
เริ่มรอบใหม่
เริ่มใหม่
รอบสามรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ final นะฮะ พี่พีทเราโหถ้าสมมติแบบ เราอยากจะเขียนอะไรสักอย่างเนี่ยเราใช้อะไรเขียนดีครับพี่
สีใช้สีเขียน
เฮ้ยสี เฮ้ยสีเลย
อ่ายัง
ฉีก ฉีกฉีกไปเลย
ยัง ฉีกฉีกฉีก
ฉีกไปเลย
แล้วนนท์คะแล้วถ้าเขียนผิดต้องใช้อะไรคะ
แล้ว ถ้าเขียนผิด
เออต้องใช้อะไรลบ
ใช้ลิปควิกเลยฮะใช้ลิปควิกลบเลย
ลิควิดเลยอะ
มันรู้แน่เลยอ่ะ
คิดเลยเหรอ
มันรู้แน่เลยอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วเราอ่ะ
อ่า
เวลาเขียนผิดใช้อะไรลบ
ครับผม ใช้ไม้บรรทัดครับ
จริงเหรอ
ใช้น้ำลายไหมคะ
<laughs> ขูดขูดไงพี่ไม่เคยใช้ขูดขูด
และใช้อะไรเขียน
ใช้ปากกาครับปากกาครับ
เย้
เอา
เย้
พี่พีได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับพี่พีได้อีกหนึ่งคะแนนโอเค
เย้ ปากกา
อ่า
อะไรอ่ะโอ้ยยากอะคำเนี้ย
อ่า
เวลาลอกลายต้องใช้อะไรคะ
ใช้อะไรอ่ะ
อ๋อ
รู้แล้วใช้สี ใช้สี
ไม่ได้นะคะไม่งั้นจะจดทะเบียนไม่ได้นะคะคุณ
เออ
ไม่ได้อืม
ลูกค้าค่ะ
แล้วอย่างพี่น้องเนี่ยเป็นลูกคนเดียวไหมฮะเป็นลูกคนเดียวไหม
เออเป็นลูกคนเดียวนะ คิดอีกแล้วคิดอีกแล้วคิดอีกแล้ว
เป็นลูกคนเดียวไหมครับเป็นลูกคนเดียวไหม
ฮะ
ไม่ค่อยได้ <laughs> จำไม่ค่อยได้อะ
อ๋อ
เบี่ยงหนี หนีแล้ว
นี่
ฮะ
นี่มีพี่น้องไหมพี่มีพี่น้องไหมครับมีพี่น้องไหม
เป็นคนเล็กค่ะคนเล็ก
เก่ง
เอาเป็น
ค่ะ
อ๋อเป็นคนเลย
คนเล็กนะ แล้วปกติเนี่ยเคยเอากาวมาเล่นกันไหมเคยเอากาวเล่นกับพี่น้องไหมแบบญาติญาติอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่เล่นค่ะมันเหนียว
มันเหนียว
มันเหนียวเออใครก็จะไปเล่นเนาะ
มันเหนียวนะมันเหนียว เออ
เออใช่ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ
เราเล่นไหม เล่นไหม เราเล่นไหม
ก็เคย
อ๋อเคยเล่นเคยเล่น
เอามาเล่นมันก็จะเหนอะหนะเหนอะหนะอะไรเงี้ย
โอ้ยมัน
ตอนเด็กๆอะไรหายบ่อยสุดคะเครื่องเขียนเนี่ยอะไรหายบ่อยสุด
ใช่ปะ
ตอนเด็กๆเลยครับไม่เคยเลยไม่เคยหายเลยไม่เคยหายเลย
โอ้โหเรียบร้อยเอาขโมยของเขา
ใช้อะไรลบปากกา
ใช้แล้วปากกา
ใช้อะไรลบปากกา
ตกลงไอ้นี่เหรอคะขโมยเอา
ใช้อะไรอ่ะลบปากกา ตอบดิ
ตอบไปสิ
ลิปคลิกไงลิปคลิกลิปคลิก
ฮะ นอกจากลิปสติกใช้อะไรอีก
ลบ
ไม่มีเลยใช้ลิปคลิกอย่างเดียวเลยไม่
มีมันมีอะไรที่ลบได้อ่ะอะไรที่ลบได้อ่ะ
ไม่ใช้ไม่ใช้เลยไม่ใช้ไม่ใช้เลยไม่ใช้
โอ้ย
แล้วถ้าสมมติเนี่ยผมอยาก จะแบบ เออ เอา
เครียดเครียดเครียดแล้วเครียดแล้ว
อย่างภาษาอังกฤษนี่พอได้ไหมพี่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษได้นะเอออย่างสีเหลืองนี่สีเหลือง
ได้ภาษาอังกฤษได้ yellow
เออดินสอเหรอพี่ดินสอ
ฮัลโหล หมดเวลาแล้วเหรอ
อ่าเอาเหรอ
ง่ายคำมันง่ายเรา
เอานี้ก่อนเนาะอันเนี้ยอ่ะดินสอ
อ่าอ่า เออได้อีกหนึ่งเป็นสามคะแนนละสามคะแนน
แหม เห็นไหม
พี่น้องพี่น้อง
อ่ะแม่อะไร
คู่
คู่
อะไรวะ
อะไร อะไรคือคู่
ไอ้เหี้ยฉีกเกิน
อะไรวะ
อะไรคือคู่
อ่ะลองดูลองดูอ่ะมั่นใจไหม
อะไรวะ
คู่หรือเปล่า
มั่นใจไหม
อะไรอ่ะตอบมาแม่
คู่
อ่ะคู่อ่ะเปิด
คู่อ่ะอ่ะเปิดดูเปิดดู
เปิดมาเปิดมา คู่แน่นอน
ทีเดียวพอพี่
กาว
กาว
เกี่ยวอะไรกับพี่น้องไว้ถูกเอ้ย
เอาฉีกไงจะค่อยวนเข้ามาอ่ะ
ตัวเองอะ
อะไรที่ใช้แล้วปากกา ไม่ใช่ลิปคลิกละหนึ่ง ยางลบปากกาเหรอ
อันเลือกไว้เดียว
ถูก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 อ่ะแกะออก
สีเหลืองสีเหลือง
อย่างยางลบ
สีเหลืองเกี่ยวอะไร
สีเหลือง yellow ฮะ
ดินสอฮัลโหล
นี่เหรอฟอลโล่
มะม่วงมะม่วงอะไรนะมะม่วงมะม่วง
มะม่วง mango
mango mango
อ่ะโอเคครับอันนี้ยังอัดอยู่เนาะ
แล้ว
ลาแล้วลาท่านผู้ชม
แล้วมีด
ลา
แล้ว
เรียกอะไรนะ
โอเคครับก็นะครับก็จบไปแล้วนะครับวันนี้เราเล่นกันแบบ sample ก่อนนะครับ sample กันก่อนแต่เราจะมีแมตช์ใหม่แน่นอนนะครับเราจะมีแมตช์ใหม่นะครับอันนี้คือเอามาเล่นลองทดสอบกับในทีมมันก่อนว่าเล่นเป็นยังไงนะครับซึ่งนะครับตอนนี้นะใครนะครับที่ตามหานะครับ
อืม ดีไหม
ไม่เอามีไม่ได้น่าจะเป็นตลกแล้วค่ะตอนนี้
โปรโมชั่นต่างๆของรถ MG นะครับสามารถทักเข้ามานะครับที่ คลิปก็ได้นะครับที่เราทุกช่องทางเลยที่เห็นคลิปเรานี้นะครับพวกเราก็นะครับยังเสิร์ฟนะครับต้องผมบอกโอ้โหวันนี้เรามาเล่นแบบนี้ไม่ขายรถแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ครับพวกเรายังขายรถอยู่นะครับเพราะฉะนั้นยังทักโปรโมชั่นเข้ามาได้สอบถามไปทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับหรือรถที่ใช้น้ำมันก็ดีหรือรถไฮบริดนะครับเราก็มีทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
MG เสิร์ฟทุกอย่างให้กับลูกค้าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะฮะตอนนี้เราต้องกลับไปทำงานกันแล้วครับโอเคครับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บสวัสดีครับบ๊ายบาย